ถวายข้าวพระถวายน้ำเนี่ยนะครับ ไม่มีประโยชน์นะเพราะไม่มีตัว พระผู้ฉันจริงๆ ถูกต้องหรือไม่ครับ
ถ้าต้องการจะให้ฉันให้กินให้บริโภคก็ไม่มีการกินการบริโภค แต่ถ้ามองในแง่ของผู้ที่เขาทำโดยตั้งใจบูชา ก็ไม่ควรโดนตำหนิเนาะ ไม่ควรจะไปตำหนิกันมันเป็นกุศลนี่ เป็นกุศล นะเราพระอานนท์ท่านก็ทำ ตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ท่านถือบาตรพระพุทธเจ้า ถือบาตรพระพุทธเจ้าตอนที่ กลับจากสถานถวายพระเพลิง สรีระของพระพุทธเจ้า ท่านก็ถือบาตรถือจีวรของพระพุทธเจ้า แล้วไปไหนท่านก็ทำเหมือนพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่เหมือนเดิม อย่างนี้มันเป็นความหมายในใจของท่านที่เกิดด้วยความเคารพเกิดด้วยความระลึกถึง แล้วจิตก็เป็น ฝ่ายดีงามเป็นโสภณะเป็นฝ่ายกุศล ก็ไม่ควรตำหนิ แต่ว่าถ้าเขาทำแบบไม่ค่อยมีเหตุผล เราก็อธิบายเสริมเข้าไปว่าเราก็ควรจะใส่ใจแบบนี้นะ ด้วย ฝึกจิตตนเองให้อ่อนโยนให้อ่อนน้อม ให้ได้ระลึกนึกถึง นะคุณของพระพุทธเจ้าเสมือนพระองค์มีพระชนอยู่ เราก็ เจตนาอยากจะน้อมจิตน้อมใจแบบนั้นเนี่ย ก็ มันก็อธิบายให้เขาฟังแล้วก็ทำประโยชน์ได้ นางผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ถ้าในโลกสมัยนี้เนี่ย นะไปเห็นเหตุการณ์เนี่ยจะไม่อกแตกตายเหรอ นางมัลลิกาเนี่ยเอาเครื่องประดับมหาลดาปราสาทของตนเองเนี่ย เป็นเครื่องประดับผู้หญิงนะ แล้วก็ไปประดับสรีระพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระพุทธปฏิมานะสรีระพระพุทธเจ้าจริงๆเลย ตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ที่กุสินาราเนี่ย แล้วชาวเจ้ามัลละเนี่ยก็เคลื่อนพระสรีระของพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะไปยังสถานที่ทำการถวายพระเพลิงเนี่ย พอดีผ่านบ้านนาง มัลลิกาด้วย นางมัลลิกาซึ่งเป็นภรรยาของท่านพันธุละเสนาบดีหลังจากสามี เสียชีวิตไปแล้วนางก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ตั้งแต่มาเป็นแม่ม่ายเนี่ยนางก็ไม่เคยใช้เครื่องประดับชิ้นนั้นเลย นะ ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่าผู้หญิงที่มีเครื่องประดับ ที่ชื่อว่ามหาลดาปราสาทมีอยู่3นาง นางวิสาขา นางมัลลิกาแล้วก็อีกนางหนึ่งก็ไม่ต้องกล่าวก็ได้เดี๋ยวจะเยอะไปนี่เนี่ยนางวิสาขาเราก็รู้ว่านางใส่จริงสวยจริง นะตั้งแต่ตอนที่นางจะย้ายเมืองไปเป็นสะใภ้ที่สาวัตถี นะ นางก็แบบว่าจัดเต็มเครื่องประดับเนี่ยยืนไปบนรถแห่เลยนะ ชาวเมืองสาวัตถีทั้งหมดก็เห็นเลยถือว่าเป็นสะใภ้บ้านสะใภ้เมือง นะก็งามสง่าเหมือนนกยูงมองไปไกลๆเนี่ยบอกว่าเหมือนนกยูงมีชีวิต ต้องอยู่ใกล้ๆจึงจะเห็นว่ามันเป็นเครื่องประดับ คนที่มองไกลๆนึกว่าเป็นนกยูงจริงๆเนี่ยสวย แต่ว่าคนอื่นก็ไม่ได้กล่าวว่าจะใส่โชว์ขนาดนั้น แต่ก็ธรรมดาคนมีก็ต้องใส่เนาะ แต่นางมาริกาเนี่ยหลังจากที่สามีตายแล้วนางก็ไม่เคยใช้ นะทำความสะอาดเอาน้ำมันหอมเช็ดไว้ไม่ให้ขึ้นสนิมไม่ให้ขึ้นฝุ่นจับ แล้วนางก็เก็บไว้เฉยๆ จนกระทั่งพระสรีระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกแห่มา นางเนี่ยไปยืนขวางขบวน เจ้าผู้ยกสรีระพระพุทธเจ้าต้องวางให้นะ แล้วนางเนี่ยไปเอาเครื่องประดับมาเช็ดน้ำหอมอีกรอบนึง ถ้าเป็นโลกสมัยนี้จะอนุมัติไม่เอา เครื่องประดับผู้หญิงแล้วนางก็เคยใช้เราด้วย อันนี้ก็ ประดับอัตภาพสรีระของพระพุทธเจ้าตั้งแต่พระเศียรลงไปเลยนะ ทำไมจึงสมควรได้นะก็ดูที่จิต ว่าเขาคิดอะไรเขาเข้าใจยังไง เนาะอันนี้เขาก็ทำได้ปกติถ้าเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่เอาเครื่องประดับแบบนี้ไปสวมใส่ได้ไหม ไม่ได้นะแต่ทีนี้นางคิดอีกแบบหนึ่ง นางคิดว่าเนี่ยไม่ใช่ อัตภาพของพระพุทธเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่ แต่สิ่งนี้จะทำให้ความงามจะทำให้ผู้คนเห็นแล้วยังความเลื่อมใสไปในคุณของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะตัวนางเองเนี่ยเกิดขึ้นได้นางก็ทำ นะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เขาทำโดยจิตเลื่อมใส โดยคิดว่าพระพุทธเจ้ามีอุปการะต่อชีวิตของเรา เราเองที่พอจะมีกำลังก็คือ มีกับข้าวกับปลามีน้ำมีอาหารที่เรามีบริโภคอยู่ทุกวันเนี่ย เราก็ถือว่าเจตนาบูชาเจตนาถวายพระพุทธเจ้าก็ไม่ควรจะไปห้ามเขา แต่ถ้าเขาทำด้วยความงมงายหรือยังไม่ถูกต้องเราก็อธิบาย ให้เขาวางจิตแบบนี้แบบนี้ ถ้าจะทำ แต่ก็ไม่ได้บังคับนะ ไม่ได้บังคับว่าถ้าทุกคนไม่ทำคือบาปก็ไม่ได้ไปว่าแบบนั้นเพราะยังมีช่องอื่น บางคนนี่ นะอย่าง ได้ตัวอย่างจากคัมภีร์อปทาน ไปเห็นดอกไม้ที่อยู่บนต้น ก็ไปยืนมองต้นไม้ที่อยู่บนต้นแล้วก็น้อมบูชาพระพุทธเจ้า น้อมบูชาพระเจดีย์ได้ เนี่ยเป็นวิธีที่พระใช้ได้เลยเนี่ย เพราะว่าพระไปเจอดอกไม้ไปเด็ดมาไม่ได้แล้วผิดสิกขาบทอีก ก็เลยเอ้าได้นัยยะจาก ท่านผู้นี้เราก็ไปยืนมองต้นไม้นี่ดอกสวยเนาะเหมาะควรเนี่ย เราก็บูชานู่นเลยนะเราไม่มีอภิญญาเหาะไม่เป็นหรอกหายตัวก็ไม่ได้แต่เราก็น้อมไปจุฬามณีนู่นน่ะ ดาวดึงส์เลยนะ เราก็น้อมนึกเคยไปชเวดากองเราก็น้อมบูชาชเวดากองเคยไปพุทธคยาเราก็นึกภาพแล้วก็น้อมบูชาไป ทำให้มันมีความหมาย นะไม่ใช่เรื่องต้องห้าม ดูที่จิตเหมือนที่ท่านอาจารย์เคด้าเนี่ย กล่าวไปเนี่ย นะ ก็ดูที่จิตของเราอ่ะถ้ามันเป็นความเลื่อมใสเป็นความอ่อนโยนเนี่ยมันสู่ปฏิบัติด้วยนะ มันเป็นการสู่ปฏิบัติไปในขณะนั้นเลย ดีกว่าจะมันคอยยืนเดี๋ยวผมมอง <laughs> โอ้ยงมงาย นะลืมดูสภาวะจิตตนเองอะสิท่านั้นเนาะ ไปมองไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเราก็เลยลืมดูสภาวะจิตตนเอง ขณะที่คนอื่นเขาอาจจะเกิดความขัดเกลาอ่อนโยน เราก็เลยได้แต่ความกระด้างแล้วก็เพ่งโทษนะวินิจฉัย ตูมตูมตูมตามที่ตนเองยืนจุดไว้ นั่นแหละนะฮะ ก็ได้ครับ นะอาจารย์ครับเสริมไหม
ครับ ครับก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ